สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครูแจ็คพามาเที่ยวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวแบบสายมูตัวพ่อเลยนะครับ ที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ตั้งอยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บนพื้นที่ที่ได้รับการบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา ที่เคยถูกรางวัลใหญ่ ซื้อที่ดินถวายให้ฤาษีเณร สร้างอาสม จุดเด่นสำคัญเลยนะครับ ก็คือองค์ปู่ฤาษีพรหมเมธที่มีขนาดใหญ่ ในทางความเชื่อปู่ฤาษีองค์นี้มีตำนานว่าเป็นครูของครูทั้งปวง ในแต่ละวันนะครับก็จะมีผู้มีจิตศรัทธาในองค์ปู่ฤาษีนะครับ แวะเวียนเดินทางเข้ามากราบนมัสการเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ภายในอาสมนะครับก็จะมีประติมากรรมรูปเคารพประดิษฐานอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ เช่นองค์พระพิฆเนศนะครับ องค์ปู่ฤาษีนะครับ เศียรปู่ฤาษีที่ประดิษฐานอยู่ณอาสมแห่งนี้ ภายในบริเวณอาสมนะครับ ก็จะมีรูปประติมากรรม องค์พระฤาษีปางต่างๆ ประดิษฐานอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อเรากราบสักการะองค์พระฤาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเดินออกมา เราก็จะพบกับถ้ำจินดามณีนะครับ ภายในถ้ำจินดามณีก็จะประดิษฐาน รูปเคารพต่างๆ และเจ้าเงาะนะครับ ในวรรณคดีเรื่องสังทอง ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเจ้าเงาะว่า มีความมหัศจรรย์ทางด้านโชคลาภบันดาลความร่ำรวย เงินทอง ธุรกิจการงานการเงินให้เจริญรุ่งเรือง เมื่อเดินต่อมานะครับ ก็จะพบกับองค์พญานาค ที่เชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนาโภคทรัพย์ต่างๆ เมื่อเดินออกมาทางด้านนอกนะครับ ก็จะพบกับประติมากรรมท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรที่นับว่าเป็นหนึ่งในความเชื่อที่เน้นผลในด้านโชคลาภ การป้องกันภูตผีปีศาจในฐานะธนบดี หรือผู้ประทานโชคลาภ เป็นเจ้าแห่งยักษ์นายแห่งผี มีฤทธิ์ขับไล่ความชั่วร้ายและภูตผีปีศาจ โดยส่วนใหญ่นะครับ คนที่เดินทางมาที่อาสมแห่งนี้นะครับ ก็จะมาเข้าพิธีรดน้ำมนต์กับปู่ฤาษีเณร เพื่อเป็นการขับไล่สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ และเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตนเองนะครับ เมื่อครูแจ็คกราบสักการะองค์พระฤาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูแจ็คก็จะมาทำทานต่อนะครับ ที่อาสมแห่งนี้นะครับ มีปลาคราฟเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เราก็มาให้อาหารปลาคราฟกันนะครับ เป็นการทำทานให้กับสรรพสัตว์น้อยใหญ่อีกด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปครูแจ็คด้วยนะครับ และขออาราธนาพระบารมีพ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา ปกป้องคุ้มครองให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ